สวัสดีค่ะวันนี้ของขวัญอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ ไปทางไหน
ไปทางนี้ทางนี้
ขวัญเดินไปเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ ไปดูฝั่ง ของขวัญ <laughs> ของขวัญจะเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ไหน อันนี้
อันนี้ได้
ตัดลูก เนี่ยตัดอันนี้นะค่อยๆตัดข้างบนตรงนี้ เดี๋ยวอย่าพึ่ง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  ตัด เฮ้ยตัดขึ้นมาสูงอีกงับหนึ่งสองสามงับโอเค ของขวัญได้แล้วเอาใส่ตะกร้าเดินต่อ เดินทางไหนอีกเข้ามาเข้ามา
ทางนู้น
เห็นหรือเปล่า ค่อยๆตัดนะไม่ใช่ดิโอ้ไหนโชว์ดิโชว์ดิ นี่ เลยตรงไหนอีกโอ้
แม่ตอนนี้
ไม่เอาลูกจะไม่สวย อ่ะเดินเดิน
ระวังตามเลยอ่ะใส่
เดินไปเลยเดินไปอีกไปกินได้อ่ะเดินไปเร็ว <laughs> นี่กินได้
น้อยจะฉันแต่งมา
อ่ะถือด้วยสิคะนี่ไงกินได้ลูกนี้กินได้
เก็บได้แล้ว
ใส่เลยค่ะ ถือไปด้วยค่ะตะกร้าค่ะ ไปค่ะนี่ไงแม่เจอเพียบเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ให้หมดเลย
เอาอันเลยโอเคไหนดูสิโอ้โห
สีเต็มเลยอ่ะ
เดินไปเลย
อร่อยลูกเล็กจอไม่ต้องเก็บ
ใช่เอาลูกโตลูกอ้วนๆไปอีก ไปอีกตรงไหนมีอีกฝั่งนู้นเปล่านู่นไงแม่เห็นแล้วฝั่งนู้นนะลูกแดงแจ๋เลยไปเร็ว ไม่ใช่ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปเดินไป <laughs> เจอยัง ค่อยตัดนะคะ ตัดโอ้โหได้แล้วไหนโชว์เพื่อนนี่ได้เยอะยัง
ยังเลย
โอ้โหได้นิดหน่อยต้องหาอีกหาอีก เราเก็บเสร็จแล้วนะคะไหนขวัญมีอะไรจะโชว์เพื่อนนี่สตรอเบอรี่ที่ขวัญเก็บ โอ้โห
โอ้ เหนื่อย
ไปล้างกันน้องขวัญจะกินเลยใช่ไหมคะโอเคไปล้างกันเลย
อย่าไปดิ
ไปจ่ายตังค์พี่เขาก่อน
ลูกใครอยู่ตรงนั้นอะ
ตรงนู้นมีป้ารออยู่ ไปเลย
ของขวัญกันไกลเพื่อนๆคะระวังด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆยังเป็นเด็กน้อยระวังบาดมือนี้ด้วยนะคะนั่นแหละ
<laughs> ไปเลยเดินไปลูก ของพี่ขวัญนะเนี่ยพี่ขวัญไปเก็บมาให้ข้าวอยากกินนะเปล่าเอ้ยอยากกินเหรอ อยากกินเหรอ อยากกินต้องพยักหน้าอยากกินพยักหน้า
อยากกินต้องทำยังไงพอไปเก็บให้ก็ต้องเหนื่อยนะ